สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้จะมาโชว์ปืน SMG ที่เรียกว่า ที ที เค ดีที่สุดในเกมนะครับณตอนนี้นะ ก็จะมาแนะนำปืนกระบอกนี้นะครับ WSP Swarm หรือว่า Uzi ไซส์กลางนะครับ ก็เป็นปืนที่รัวนะครับ recoil อาจจะซ้ายขวาเยอะหน่อย แต่ว่าระดับใกล้ๆไม่เกิน สิบ เมตรนี่ก็เอาเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ว่า ทำไมปืนนี้ถึงได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เรามี เรียกว่าไงเป็นสถิติเนาะ ในเว็บเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ Sonic Suppressor นะครับ ผมใส่เลเซอร์ให้ยกไวขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของแต่งภาคใหม่นะครับ เป็นพวก hand stop hand stop พวกนี้ก็จะจะทำให้เรา เรียกว่าไงคล่องขึ้นนะเออพวกแบบ aim down sight พวก aim walking พวกนี้มันก็จะคล่องขึ้น นะครับ ก็ลองไปใส่กันดูนะครับ SMG แล้วก็คลิปมือก็ไม่มีอะไรครับ ช่วยเรื่อง recoil control อันนี้หลังนี่เอาไอ ตัวสต็อกหลังนี่เอาไว้แต่งซิ่ง นะครับ โอเค ก็ของแต่งประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสถิติกันครับ นี่นะครับ ที ที เค เดิมๆของปืน ภาคใหม่ นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าระยะใกล้ๆนะครับ ตัว Uzi นี่ก็ก็ถือว่ากินขาดอยู่นะครับ แต่ก็ แล้วก็กินยาวไปจนถึง เรียกว่าระยะ ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ปืนที่ดีรองลงมา เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าจะมาทำนะครับ ก็คือ Rival เก้า หรือว่า Scorpion นะครับ เส้นสีส้มนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็เป็น Striker สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น Striker ตัวที่เป็นตัว Striker ธรรมดานะครับ แล้วกระสุน สี่สิบห้า นะครับ นอกนั้นก็ ที ที เค มันก็จะ ลดหย่อน คืออันนี้กราฟยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ อันนี้เป็นระยะเป็นเมตรนะครับ คืออันไหนยิ่งต่ำนี่คือยิ่งดีนะครับ ก็ WSP Swarm หรือว่า Uzi อันแรกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ มันจะมี Uzi อีกอันหนึ่งเป็น Uzi เก้า นะครับ WSP เก้า อันนี้ ที ที เค มันก็จะ ก็จะก็ก็จะช้าลงมาครับก็จะช้าลงมาไม่ถึงกับแย่มากนะครับ
Confirmed. Eliminate all hostiles in the area. Grab the tag.
Grenade out! Loading. Reloading.
Taking fire! Missed me! Taking effective fire!
Android online. Friendly. Confirm that one. Confirmed.
Counter U A V online. They're blind.
Confirmed.
Changing mag. Grenade out!
Confirmed. You're halfway to mission complete. Finish it. Friendly S A E on the way.
Right, wolf! Taking effective fire. Reloading.
Confirmed.
Loading. Taking fire.
Hardpoint relocated. Stand by.
Changing mag.
Hardpoint relocated. Enemy U A V. Confirming next hardpoint.
Reloading.
Stand by.
Blood for blood. Fresh breath. Grenade out. Right, move.
Hardpoint compromised. Secure the area.
Loading. Changing mag. Go. Taking effective fire. Grenade out. Move. Loading. Reloading. Taking fire. Reloading. Fire. Drop.